OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังคิมมิกนะคิมมิกเนี่ยมีหลายเวอร์ชันหลายสไตล์กองหลังบิวอัพก็มีแบ็คขวาทำประตูก็มีแบ็คขวาเกมรุกก็มีนะครับผมกองกลางรับนะ orchestrator ก็มีโอ้โหหลากหลายซะเหลือเกินนะกลางรับส่วนใหญ่ก็กลางรับเลย orchestrator เวอร์ชันกองกลางก็มีนะตัวบูล็อกนะโอเคถ้าเทียบก็ขอเทียบเฉพาะแบ็คขวาแล้วกันมันจะเยอะเกินไปแล้วเอาเฉพาะแบ็คขวาแล้วกันถ้าแบ็คขวาก็น่าจะ feature เขียวได้หมด feature น่าจะได้หมดล่าสุดเนี่ย99ไม่ต้อง boost โอ้โห ตัวเก่าหาช่องครองบอลจ่ายบอลจบสกอร์ค่อนข้างดีมากโอ้โห stat แม่งเหมาะกับกลางรุกเหลือเกิน ตัวเก่านะแต่ลูกตั้งเตะเกมรับนะครับผมพวก speed อะไรเงี้ยล่าสุดได้แต่ตัวเก่าไม่แย่นะเอาจริงตัวเก่าไม่แย่ตัวเก่าได้ stamina ได้กระโดดนะได้ stamina ได้กระโดดแล้วตัวเก่าไม่เหมาะเอาจริงนะเหมาะกับกลางรุกว่ะ stat มันครองบอลจ่ายบอลค่อนข้างดีอะนะถ้าติด boost มัน101นะตัวล่าสุดอะ101นะโคนามิ boost ผิดปะเนี่ยจริงๆ boost มันต้องบวก3นะอันนี้มันบวกแค่2ว่ะอันนี้ boost ผิดนะเนี่ยโคนามิ boost ผิดไม่ใช่โคนามิดิเป็ดฮับ <laughs> เป็ดฮับ boost ผิดนะครับผมจริงมันต้องบวก3นะอันนี้มันบวกแค่2ใช่ไหมจบสกอร์มันขึ้นมา2จริงมันต้อง3มันต้อง101นะฮะโอเคไม่เป็นไรถ้าดูโดยรวมเหรอถ้าเป็นแบ็คขวาถ้าดูตามตำแหน่งนะถ้าตามตำแหน่งนะล่าสุดหลากหลายกว่าล่าสุดหลากหลายกว่านะฮะแต่ตัวเก่าก็มีทีเด็ดว่ะโหตัวเก่าก็ไม่แย่นะตัวเก่าก็ไม่แย่นะคิมิกโอ้วันนี้สูสีแต่ boost มันไม่ค่อยตรงอ่ะนะ boost มันต้องบวก3ดินี่บวกแค่2นะบวกแค่2นะล่าสุดเนี่ยเกมรับดีความเร็วดีมีแข็งแกร่งนะแต่เรื่องครองบอลจ่ายบอลเนี่ยตัวเก่าดีกว่านะฮะดีคนละแบบดีคนละแบบนะฮะถามว่าตัวไหนดีสุดเหรอคือ overall ตัวล่าสุดมันขึ้นไป101ไงนะก็ให้ตัวล่าสุดแล้วกันนะแต่บวกไม่ถูกว่ะถ้าไม่ติด boost ครองบอลโอ้โหถ้าดูแถวบอลเหรอแถวบอลตัวเก่าดีกว่าต้องเปิดบอลนะต้องเปิดบอลในตัวเก่าจะดีกว่าอย่างอื่นเนี่ยเฉลี่ยกันแล้วก็สูสีแต่เกมรับตัวล่าสุด speed ล่าสุดโอ้โหตัวเก่าก็ได้ stamina ได้กระโดดนะฮะอันนี้ก็พูดยากนะสูสีนะถ้าทรงเนี้ยสูสีนะน่าถือว่าสูสีแต่พอติด boost ปุ๊บ มันก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นมานะ ให้ตัวล่าสุดไว้ก่อนแล้วกัน ให้ตัวล่าสุดไว้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้ก็100 99สิ ถ้าไม่ติด boost เนี่ยถือว่าสูสีนะ99ด้วยกันเนี่ย อันนี้แถวบน ถ้าแถวบนเนี่ยล่าสุดดูดีกว่า ถ้าเป็นแถวล่าง แถวล่างเนี่ย แถวล่างตัวเก่า ถ้าดูแถวบนตัวล่าสุดแถวล่างตัวเก่า แต่พอติด boost เนี่ย ตัวร้อยดีกว่าแน่นอน นะ ดีกว่าอย่างแน่นอน และ boost ไม่ตรงอ่ะ จริงๆมันต้องบวก3นะ เป็นฮับ นะ โอเค ตัวล่าสุดนะฮะ กองหลังไม่เทียบ หมดแล้วมั้งตัวแบ็คขวา ที่เหลือก็จะเป็นกลางรับแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นกลางรับแล้ว ขอกลางรับสักเวอร์ชันหนึ่งแล้วกัน เอาตัวซูบาสะแล้วกันมา ตัวซูบาสะเนี่ย99เหมือนกัน นะ แต่กลางรับเนี่ยแน่นอนแหละเกมรับมันดีกว่า นะ เกมรับมันดีกว่า ซึ่งมันคนละสไตล์คนละแนวกันนะ stat มันก็จะประมาณนี้ ซึ่งมันเทียบกันไม่ได้ นะ แต่ถามว่าตัวกลางรับยืนแบ็คขวาได้มันก็ยืนได้ แต่ก็จะเน้นรับยัดรับเยอะนะ ไม่ค่อยเติม นะ ไม่ค่อยเติมเน้นรับ แต่ถ้าตั้งให้มันเติมมันก็เติมได้ แต่ด้วยคุณภาพการครองบอลการอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะสู้ตัวล่าสุดไม่ได้ ก็ตามตำแหน่งดีกว่านะ ถ้าเป็นตัวล่าสุดเนี่ย คือถ้าเทียบกับฟีเจอร์เขียวด้วยกันทุกเวอร์ชันเนี่ย ก็ถือว่าได้อย่างเสียอย่างนะ ถ้าเทียบกับตัวแบ็คขวาด้วยกันนะ ถือว่าได้อย่างเสียอย่าง แต่พอมี boost ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะ มันก็จะดีขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าไม่ติด boost เนี่ยสูสี แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดได้ไหมผมว่าได้นะ ผมว่าได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคิมิกนะแบ็คขวานะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's